ประวัติพรีม ชนิกานต์ ตังกบดี นักแสดงชาวไทย พรีมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พรีมเริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่ยังเด็ก โดยคุณแม่ของเธอพาไปแคสงานโฆษณา ทำให้พรีมได้รับงานโฆษณาหลายตัวอาทิเช่น โฆษณาโดโซมันม่วง โดโซรสออริจินอล อาหารสำเร็จรูปโรซ่า พรีมมีผลงานการแสดงเรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแกรักแป้งมาก เธอรับบทเป็นแป้งนางเอกในวัยเด็ก จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผลงานยูปรินซ์ซีรีส์ตอน สิบ ทิศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลงานละครเรื่องขมิ้นกับปูน และภาพยนตร์เรื่องของขวัญ ตอนดอกไม้ในกองขยะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีผลงานเรื่องบุพเพสันนิวาส เรื่องนี้เธอรับบทเป็นแม่เดือน ลูกสาวของแม่หญิงจันวาด เรื่องนี้ทำให้พรีมเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงมากขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรีมมีผลงานละครเรื่องนางสาว สิบแปด มงกุฎ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลงาน เอฟ โฟร์ Thailand หัวใจรัก สี่ ดวงดาว Boy Over Flower รับบทเป็นคณิ้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานเรื่อง Good Old Day ร้านซื้อขายความทรงจำ ตอน Somewhere Only We Belong และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอก็มีผลงาน Home School นักเรียนต้องขัง ด้านการศึกษาพรีมจบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันเธอกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต นั่นก็คือผลงานและประวัติโดยย่อของพรีม ชนิกานต์ ตังกบดี นำมาเล่าสู่กันฟัง เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เข้าสู่วงการตั้งแต่เด็กและมีความน่ารักมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ฝากติดตามผลงานของพรีม ชนิกานต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ